ฮ้อน
เอาลองกับน้ำยาป่ะ
ดูสิคะ อุ้ยหม้อพดอ้วกควันตรวจๆเลยค่ะ
มีน้ำยานั้นไหม
กินกับน้ำยาก็แซ่บ
เออ
บอกว่า
โอ้
ข้าวเจ้ากินกับน้ำยาคนไทยก็เลยมากินกับน้ำยา
ย สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพบกับม.แมวChannel นะคะ มื้อนี้สิมาเฮ็ดขนมน้ำยาขนมจีนนะคะ อันนี้ตำอันนี้อยู่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ต้มไว้แล้วนะคะ กระชายค่ะ ตำใส่พริกแกงนะคะซื้อพริกแกงสำเร็จมานะคะบ่ได้เฮ็ดเองค่ะ อันนี้ปลานิลค่ะ ได้มาจากพุ่นเด้อค่ะปลาตัวนี้ แม่น้ำมันใหญ่จากประเทศจีนค่ะ ได้มาจากแม่น้ำแยงซีค่ะ ได้ปลามาแต่ไกลนะคะมื้อนี้ ปลาตัวนี้มันหลุดมาจากเขื่อนสามผาค่ะพี่น้อง ประเทศจีน ตามค่ะตาม เอาเนื้อปลาใส่ค่ะพี่น้อง เอาเนื้อปลาใส่ค่ะ เนื้อปลานิลตัวนี้หลุดมาจาก เขื่อนสามผานะคะแม่น้ำแยงซีประเทศจีนค่ะ ตามไปค่ะตามไป แผนกตามกับตามดีๆนะคะ ใส่เนื้อปลาลงไปเยอะๆเลยค่ะ อันนี้มาบันทึกเสียงใช่ไหมเด้อค่ะพี่น้อง เสียงตอนอัน ไอ้แกะเนื้อปลากันอยู่นั่นมันมีเสียงเพลงมีลิขสิทธิ์นะคะพี่น้องก็เลย เมื่อกี้นี่มันกะทินะคะหัวกะทิขั่วค่ะ อันนี้ตีนไก่ค่ะ ตีนไก่นี้ได้มาจาก ประเทศภูฏานนะคะ เทือกเขาสูงค่ะ ไก่ตัวนี้อยู่ที่ราบสูงนะคะ ต้มเรียบร้อยแล้วค่ะ เปื่อยแล้วค่ะ ต้มใส่น้ำปลาแดกด้วยค่ะพี่น้อง ต้มใส่น้ำปลาร้านัวๆนะคะ ขนมจีนน้ำยาค่ะ แต่ก็ต้องใส่ปลาร้าด้วยนะคะ เพื่อความหอมค่ะ ขาดบ่ได้นะคะ ปลาแดกผงชูรสนี่ พออยากมาใส่ข้าวพุ่นเด้อค่ะ มาข้าวเพราะอยากใส่ผงชูรสพุ่นค่ะ ขาดไม่ได้ค่ะ ปลาร้าผงชูรส ควันตรวจๆเลยเห็นไหมคะ กะทิขั่วแล้วหอมๆเด้อค่ะเด้อ หอมบ่คะพี่น้องทางหน้าจอค่ะ อันนี้ก็คือเราจะกรองนะคะ มันจะมีก้างปลาเนาะ กะกรองอันนี้ กรองน้ำลง หอมปลาแดกค่ะพี่น้อง หอมหอม ควันตรวจๆอยู่ค่ะ ฮ้อนบ่คะพี่น้อง หอมปลาแดกบ่คะ นั่น ไอ้ความฮ้อนถึกหน้า ฮ้อนบ่คะพี่น้อง อันนี้มันเป็นเนื้อปลาที่มันเปื่อยอยู่ในหม้อนะคะ บัดที่นี้เราก็เอาหางกะทินะคะ มาเคี่ยวค่ะ เติมหัวเติมไอ้นี้ลงไปค่ะ กะทิโลละ70 บาทนะคะ แพงนะคะ ต้องขูดเอาให้หมดค่ะ ติดอยู่ในก้นหม้อนะคะ ขูดหม้อลงค่ะ ขูดหม้อลงล่างค่ะ นี่ค่ะ ขูดเลยค่ะ กะทิแพงนะคะ กะทินี้ได้มะพร้าวมาจากหมู่เกาะชวาค่ะ ก็เลยต้องใส่ให้หมดค่ะ อย่าให้เหลือค่ะ มันแพงนะคะ คนล้างถ้วยก็ล้างไปเด้อค่ะพี่น้อง ยังมาตำต่ออีกอยู่ค่ะ ว่ามันตำแล้วนะคะ ว่ามันตำแล้วแล้วนะคะ บัดที่นี่ก็เอาไอ้พริกแกงที่เราตำใส่กับเนื้อปลาใส่นะคะ เป็นตากินค่ะพี่น้อง เอาพริกแกงลงนะคะ ที่เราตำใส่กับเนื้อปลานะคะ ตอนนี้ก็ไฟอ่อนๆนะคะ ไฟอ่อนๆค่ะ บัดที่นี่ก็คนค่ะพี่น้อง คนนะคะ อย่าให้มันติดก้นหม้อนะคะ หม้อนี้บ่ควรแนะนำเด้อค่ะ หม้อนี้เป็นหม้อแบ่งค่ะ ไม่ควรเอามาทำนะคะ แต่มันหาหม้อใหญ่กว่านี้ไม่ได้ ก็เลยต้องเอาหม้อนี้มา ถ้าคนนั้นแรงๆนะคะ หม้อมันจะวิ่งหนีเตาค่ะ เพราะว่ามันไม่บาลานซ์กับเตาค่ะ นี่ค่ะ น้ำกำลังสิเดือดค่ะพี่น้อง เราใส่ไฟอ่อนๆนะคะ เคี่ยวกะทิไปค่ะ ใส่ไฟอ่อนๆ เคี่ยวกะทินะคะ ถ่านไฟนี้นะคะ ถ่านนี้ได้มาจากเทือกเขาหิมาลัยนะคะ ผสมลาวาภูเขาไฟค่ะ ต้ม เห็นไหมคะ ถ่านค่ะ นี่ค่ะ เริ่มเดือดแล้วค่ะ หม้อเริ่มเดือดแล้วค่ะ ถือถ้วยมาถาเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สีสันน่ากินบ่คะ เติมเกลือลงไปนิดนึงค่ะ เติมเกลือลงไปนะคะ ปรุงรส น้ำตาลนิดนึงค่ะ อันนี้รสดีนะคะ รสดีเริ่มจะเป็นก้อนแล้วนะคะ เพราะว่าเปิดไว้ตั้งแต่ชาติที่แล้วแล้วค่ะ มันก็เลยเป็นก้อนค่ะ อากาศมันความชื้นนะคะ พูนค่ะ ไม่เห็นยุงบ่คะ บินผ่านหม้อเมื่อกี้นี้ค่ะ กำลังสิวนหาที่ตายนะคะ ยุงค่ะ เห็นเปลวไฟไหมคะ ตอนนี้ถ่านกำลังจะเริ่มแดงเต็มก้นแล้วค่ะ เต็มก้นเตานะคะ เดี๋ยวกระเดือดค่ะพี่น้อง เบิ่งเพิ่นตั้งหม้อนะคะพี่น้อง เป็นตะไลออกจากเตานะคะ ไม่ควรนะคะ หม้อนี้ไม่ควรค่ะ เมื่อกี้นี่เห็นแวบๆนะคะ แอบเติมผงชูรสแม่นบ่คะ ดูสิคะว่าถ้ามันติดก้นเตาแล้ว มันจะคนยากนะคะ หม้อนี้มันจะไหลวิ่งหนีจากเตาค่ะ ดูสิ โอ้ยหอมมากเลย หอมบ่คะเพื่อนๆ หอมกะทิหอมน้ำยาขนมจีนบ่คะ
เป็นยังไงคะ
ซิมค่ะกุ๊กค่ะ
เชฟ
อร่อยมากเล
ซิมเบิ่งค่ะ
ย
<laughs> ยกนิ้วให้สิคะยกนิ้ว
เป็นจังไดคะ เพิ่นบอกว่าอร่อยเพิ่นว่า
ยกนิ้ว
ยกโป้พุ่นนะคะ ใส่เข้าไปค่ะ เลือดนี้เป็นเลือดอีแร้งนะคะ อีแร้งได้มาจากเทือกเขาที่ราบที่สูงสุดของประเทศภูฏานค่ะ เลือดอีแร้งนะคะ ถ้าไม่พอก็เอาเลือดคนปรุงนะคะ ลงไปด้วยค่ะ แต่ดิฉันคิดว่าคงจะพอนะคะ โอ้ยหอมค่ะพี่น้อง ไปซื้อขนมจีนไว้ทานแล้วเด้อค่ะอยู่ทางบ้าน นั่นเห็นบ่ค่ะ แผนกตรวจสอบคุณภาพมาอีกผู้หนึ่งแล้วค่ะ ซิมค่ะซิม ดูสิคะเดือดปุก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 ค่ะ ผดอัวอัวอัวนะคะพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะพี่น้อง ผู้ใดจะกินขนมจีนมาเด้อค่ะ ถือถ้วยมาพร้อมซื้อขนมจีนมานำนะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ พี่ๆน้องๆ บ๊ายบาย